เปิดทำเนียบแชมป์วอลเลย์บอลหญิง ชิงแชมป์เอเชีย โดยในปี สองพันยี่สิบสาม จะแข่งระหว่างวันที่ สามสิบ สิงหาคมถึงวันที่ หก กันยายน โดยที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยได้ครั้งล่าสุดปี สองพันสิบสาม หรือ สิบ ปีที่แล้ว วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม หกหก เปิดทำเนียบแชมป์วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย โดยในปี สองพันยี่สิบสาม ในระหว่างวันที่ วันที่ สามสิบ สิงหาคมถึงวันที่ หก กันยายนนี้ที่ณชาติชายฮอลและ เอ็ม ซี ซี ฮอลเดอะมอลล์โคราชจังหวัดนครราชสีมา โดยที่ตบสาวแดนมังกร วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติจีน กวาดแชมป์ไปทั้งสิ้น สิบสาม ครั้งยืนหนึ่งในรายการนี้ ขณะที่ตบสาวแดนปลาดิบวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่นอยู่ที่สองด้วยการคว้าแชมป์ไปห้าสมัยส่วน ตบลูกยางสาว วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยได้แชมป์สองสมัยในปี สองพันเก้า และปี สองพันสิบสาม โดยถ้านับจากครั้งล่าสุดถือว่าไทยเรายังไม่ได้ลิ้มรสชาติแห่งแชมป์เป็นระยะเวลา สิบ ปีเข้าให้แล้ว ทำเนียบแชมป์วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่น ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติจีน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่น ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติจีน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติจีน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติจีน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติจีน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ทวิภาค วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติจีน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติจีน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติจีน ปี สองพันหนึ่ง วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติจีน ปี สองพันสาม วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติจีน ปี สองพันห้า วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติจีน ปี สองพันเจ็ด วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่น ปี สองพันเก้า วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ปี สองพันสิบเอ็ด วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติจีน ปี สองพันสิบสาม วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ปี สองพันสิบห้า วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติจีน ปี สองพันสิบเจ็ด วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่น ปี สองพันสิบเก้า วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่น ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยกเลิกแข่งจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดหนัก โปรแกรมการแข่งขันรอบแรก รอบแบ่งกลุ่ม วันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติออสเตรเลีย วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติมองโกเลีย